ในปัจจุบันเนี่ยในการทำงานเนี่ย ก็หลายๆหน่วยงานหรือว่าลูกค้าก็เริ่มมี requirement นะคะเกี่ยวกับ sustainable มากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ย มันมันมีความสำคัญแล้วก็ การใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การจัดงานเนี่ยดูมีคุณค่ามากขึ้น ก็ถามว่า challenge ไหมเนี่ยก็มีบ้างนะคะคือ challenge หลักเลยเนี่ย แก้วมองว่า supplier เนี่ยอาจจะไม่หลากหลายนะคะคืออย่างการทำ exhibition อย่างทำ พี ซี โอ เนี่ยก็จะมีในส่วนของที่จะต้องทำ exhibition เวลาที่เรา sourcing หา supplier เนี่ยค่ะ อาจจะมีไม่มากเท่ากับ supplier ที่ทำไวนิลทำ backdrop จาก พี พี board นะคะ จริงๆแล้วหลักสูตรนี้ค่ะ ทุกคนในองค์กรควรจะเรียนเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันมันเกี่ยวเนื่องกับทุกฝ่ายแม้กระทั่ง purchasing แม้กระทั่ง คนคิดเงินนะคะฝ่าย account เนี่ยยังต้องเรียนเลยค่ะเพราะว่าเขาต้องรู้ต้นทุนที่มาที่ไปนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือบางทีอาจจะรู้สึกว่าการจ่ายครั้งแรกมันแพงแต่เมื่อคำนวณออกมาแล้วอ่ะ เมื่อแยกย่อยเป็นแต่ละอีเวนต์มันมันก็ save cost การทำงานอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ได้มองแค่ณวันทำงานหรือณวันที่เกิดอีเวนต์แต่เราต้องมองว่าเมื่อเราทำแล้วใน หนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าหรือคนข้างหลัง ที่เขาจะมาทำต่อจากเราเนี่ยดำเนินต่อไปยังไงมันมีประโยชน์กับคนข้างหลัง ลูกหลานเรายังไงนะคะ